สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้เราจะพาผู้ฟังทุกคนไปเดินชมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด กัน งานจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ณ ฮ ห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมจนถึง เก้า เมษายน โดยใน สาม วันแรกนั้นจะเปิดถึงเที่ยงคืนกันเลย ส่วนวันอื่นๆนั้นจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ถามว่าการไปศูนย์ประชุมนานาชาติสิริกิติ์เนี่ยไปยังไงได้บ้าง ส่วนใหญ่แล้วทางที่ไปสะดวกที่สุดหากคุณติดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนี่ยคุณก็สามารถที่จะขึ้นผ่านรถไฟฟ้าใต้ดินไปได้ แล้วก็ไปลงที่สถานีศูนย์ประชุมนานาชาติสิริกิติ์ครับ ปีนี้ผมมีโอกาสได้ไปตั้งแต่วันแรกครับ เรียกได้ว่าคนเยอะมากๆเลย ใครแซวว่าคนในประเทศไทยอ่านหนังสือน้อยนี่ผมไม่เชื่อเลยครับ เพราะว่าคนหน้างานนี่เยอะสุดๆเลย มารอกันตั้งแต่งานยังไม่เปิดกันเลย ช่วงแรกๆก่อนที่จะเปิดงานเนี่ยเรียกได้ว่าคิวต่อกันจนไปถึงตรงข้างหน้าร้าน Starbucks เลยครับ โดยภายในงานเนี่ยครับก็คือมีซุ้มที่มากมายครับกว่าประมาณ สามร้อย ซุ้ม เรียกได้ว่าเพลิดเพลิน มีหนังสือทุกหมวดแน่นอนครับที่คิดว่าคุณกำลังตามหาอยู่ โดยผมเข้าไปดูเนี่ยก็คือมีทั้งหนังสือที่บางเล่มเนี่ยเราแทบจะหาไม่ได้แล้วครับในร้านที่เราซื้อหนังสือกันได้ตามทั่วไปครับ บางเล่มก็คือมีเฉพาะที่เป็นสำนักพิมพ์ของเขาที่ผลิตขึ้นมาจริงๆครับ แล้วก็แทบจะหาหนังสือค่อนข้างยากละ ก่อนจะเริ่มงานครับก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปแล้วก็มีแผนผังบรรยายในแต่ละซุ้มครับ โดยผมก็ซื้อแผ่นพับหน้างานมา ห้า บาท คือเป็นการบริจาคแล้วก็จะได้ตัวแผ่นพับมาครับ ภายในแผ่นพับเนี่ยก็จะมีบูธต่างๆครับที่มาจัดงานกัน แล้วก็แผนผังว่าเรานั้นอยู่ที่ไหนกันแล้ว ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยคือตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะได้เปิดเยอะขนาดนี้ครับ แต่ว่าเดินหลงเหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ได้มาเปิด คือถ้าเราอยากจะไปบูธที่เราอยากจะไปเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหนบ้างครับ โดยวันนี้ครับเราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศบูธหลักๆกันก่อนครับ โดยส่วนใหญ่แล้วบูธของสำนักพิมพ์หลักเนี่ยจะอยู่ทางริมสุดเลย เรียงกันไปเลยครับ ตั้งแต่ ไนน์ อิน ซี เอ็ด บี ทู เอส มติชน โดยแต่ละบูธเนี่ยครับทั้งสำนักพิมพ์ใหญ่หรือเล็กก็ตามเนี่ยขนโปรจัดหนักกันมาเต็มไปหมดเลยครับ เรียกได้ว่ายากมากครับที่คุณจะไม่ได้หนังสือกลับไปเลย มาแล้วกลับไปมือเปล่านี่ยากมากๆ โปรที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นโปรแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางบูธผมเหลือบเห็นมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบูธครับ ก็ลองเยี่ยมชมดู ส่วนบูธที่รับความนิยมแบบสุดๆเลยอีกบูธหนึ่งก็คือบูธ Phoenix Next ครับ แล้วก็บูธ Deck เรียกได้ว่าแฟนคลับของเขาเหนียวแน่นมากๆเลย หากใครเดินผ่านไปผ่านมาผมคิดว่าน่าจะต้องสะดุดตากับบูธนี้ครับ บูธแซลมอนครับ เป็นบูธที่ตกแต่งได้อย่างสะดุดตามากๆ เป็นโทนสีส้ม แล้วก็ภายบรรยากาศภายในร้านเรียกได้ว่าค่อนข้างเบาสบายครับ อีกทั้งพนักงานในร้านก็แต่งยูนิฟอร์มที่เหมือนกันมากๆ ตอนที่เข้าไป เยี่ยมชมในร้านเนี่ยเขาก็จะแนะนำต่างๆนานาซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบูธที่ผมชอบของประจำวันนี้เลยครับโดยภายในงานเนี่ยนอกจากบูธที่น่าสนใจแล้วเนี่ยเราก็ยังอาจจะได้พบกับนักเขียนหลายท่านครับผมมีโอกาสได้ขอลายเซ็นนักเขียนหลายท่านด้วยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นบูธของนิ้วกลมเนี่ยก็คือหลายๆเล่มเนี่ยก็คือจะมีลายเซ็นของนิ้วกลมที่เซ็นไว้ให้แล้วด้วยครับอีกทั้งในกิจกรรมเวทีกลางครับก็คือจะมีหัวข้อบรรยายต่างๆที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับซึ่งใครสนใจสามารถที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมได้ครับสุดท้ายครับที่ขาดไปไม่ได้เลยคือต้องชื่นชมในแต่ละร้านเลยครับว่าการคัดเลือกพนักงานเตรียมตัวมาดีมากๆหลายๆร้านที่เราเข้าไปเนี่ยเราแทบจะไม่เคยอ่านหนังสือในร้านของเขามาก่อนเลย ภายในร้านเนี่ยเขาก็จะแนะนำหนังสือต่างๆซึ่งทำให้เราเนี่ยเผลอซื้อไปหลายเล่มเลยครับตามแรงเชียร์ที่เขาบอกกันเลยทีเดียวสุดท้ายครับคืออยากให้ลองไปดูกันครับสำหรับงานสัปดาห์หนังสือประจำปีนี้ครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคุณจะได้หนังสือที่ถูกใจสักเล่มหรืออาจจะได้หนังสือที่ไม่คิดว่าจะซื้อแล้วพอเปิดอ่านแล้วสนุกดีซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อเล่มนี้กลับมาเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่านแล้วสนุกมากๆสุดท้ายอยากจะฝากช่องกันด้วยครับสำหรับช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ